จะฆ่าฉันนะ ฮ่าฮ่า ปึ้ง ไม่มีเลยมานี่นะอืม ไม่ไม่ไม่อะไรเลย ว้าว ฉันขอโทษนะฉันเอามาฝากนะเย้ ว้าวเย็นไปแล้วแล้ววะ นี่ ไม่อย่ามาจับฆ่าฉันนะเจ้านี่ ฉันก็จะฆ่าฉันจะยุ่งกับฉัน อะไรอ่ะ อ้า โอ้ มีจัดการจัดการโอ้อะ ฮ่าฮ่าน่าเวลาแล้ว ตื่น ใช่ไงตาจ้ะว้าวแอบก่อน เนาะอืมโอ้อมูกุส อืม ลุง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  สวัสดีจ้ามีใครมีอยากช่วยฉันไหมโอ้ อะไร ตายแน่ทำไมจีฉันไม่สนุกไม่ไม่เห็นมีอะไรเลยฉันเป็นผู้หญิงนะมันเรายิงฉันได้ไง ไม่อย่าพูดมากฉันจะยิงแก แล้วแกเป็นอะไร โคตรโคตรเจ็บ แสบคอมากเลย นั่นมันตัวปลอมเว้ย นายเวลาตายแล้วเว้ยนั่นมันดาบแฟนฉัน ไปละ มันจัดการฉันนะ สวัสดีมันนี่คือ พีเจพบกับผีเรา สเตจูคุณจะห้ามให้ห้ามวิ่งว่าไหร่คุณก็ตายไปเลยก็ไม่มีอะไรหรอกมันแค่เล็กๆกินแล้วมันเล็กกูก็ว่าน่ะ ไม่ได้มาล้าเล่นแล้วแน่ อย่าพูดมาก เออมันก็เล่นยังไงอ่ะไม่เคยรู้เลยอ๋อมันก็ปิดไฟเปิดไฟห้าม อ๋อมันจะ มันง่ายป่ะล่ะรู้ดิมันโคตรง่ายโอ้ว้าว มันโคตรสนุกเลยว้าว ว่าจะผ่านละ ไม่นะ ไหนวะนั่นจะได้ว้า โอ้มันก็ง่ายเนอะเนี่ยก็สวยอะไร ว้าจะโดนแดดวันนี้ ฮ่าฉันไม่รู้ทางไม่ได้หรอก อ่ะนายดูที่นี่แน่ อ่ะ โอ้โห มันก็ง่ายเหมือนกันเนี่ย มัน ถึงขนาดนี้เนี่ย ว้าว ไปเลยเจ้ายูนิคอร์นว้าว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  ว้าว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  โอ้มันมันมังกรมันจะสวยดีดีว่ะแต่มันมีกระเป๋า แล้วพวกสามตัวนั้นหายไปไหนวะ อ้า โอ้โอ้พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ยว้าจะตา สวัสดีพวกเธอพวกเธอต้องแปะหน้าฮักกี้วักกี้ ฮันหน้านี่เสียงมันเมื่อไหร่พวกเธอต้องแปะหน้ามันยังไงเลยอ๋อ ฮ่า ปีบ ในเวลาเจอกันเถอะ มันไม่มีอะไรเลย ฉันไม่น่าแล้วเอ๊ะเอ๊ะฮ่าฮ่า ฮ่าว้าว ว้าวมาก ว้าว จะมาแก้วแหละ โอ้ เออเบื่อกระต่ายมือเดียว เดี๋ยว ข้ามาเลย ฮะ ฉันว่าฉันไม่เห็นเหรอว้าวกูก็แบบ ว้าว เราตายแล้วแหละ โอ้นี่ไม่ได้เลยต้นรับ วิใครก็ตายก่อน โอเคใจเย็นก่อนทำพุ่งพูดมองเลยมาก แล้วใครก็รู้ใครก็ตายก่อนถ้าใครไม่พูดถ้าใครพูดต้องตาย ฆ่ามันเลยแม่งพูดมากว้าว สวัสดีขอต้อนรับช่วงไม่ได้ เข้ามันมาลี เพทามโค คุณต้องกดซี ตามจังหวะว่ามันได้ง่ายดีขอบคุณโอ้ยมันง่ายจังมัด มาหน่อยน้องฉันไหมปิ๊บ ว้า โอ้โหมันง่ายดิโอ้โหน้องชิบหายอ้อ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  อ้อ ฮ่าฮ่ากดอีซี่เลย ว้ามันไม่จังเนี่ยโอ้มูกุสโอมูกุสโอมูกุสโอ้ยอย่าพูดมากเลยเดี๋ยวไม่แก้ไปจัดการมันซะกดเร็วโอมูกุสโอมูกุส มันไม่มีมือไม่ใช่เหรอ บ้าโอ้ชิบหายแล้วว้าวหัวแตกแล้ว อ้าว อ๋อคุณครูรอนานคุณครูนำจำคณิตศาสตร์ได้ คุณครูนะว้าวเจ๊เจ๊เจ๊หมู่บ้านมันสกิศึกษาต้องจำสิ พี่ โอ้ มันกดผิดนะ โอ้ โอ้ฉันรอด ช่วยฉันมองมีมือแล้ว กดข้ามแม่งเลยมันใส่ว้าวชิต Poppy Playtime chapter หนึ่ง chapter สองแล้วก็ มันไม่หมดเลย แปะหน้าแม่ง เอาไป โอ้โคตรเป็นด้วยปิดหมาก โอ้ดี โอ้ชิบหายมีตัวนี้ ยังจะปวดฉันว้าว โอ้ Poppy Playtime chapter สอง ดูแล้วดูแล้วเดี๋ยว แล้วมันหนังเรื่องอะไรมันนั่นเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมอลลี่อยู่ตรงนี้ได้ไหม ฉันไม่อยากรู้จริงๆมัน เพื่อเราอยู่นะ เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ฉันก็ ไม่มีหนังเลยหนังมันก็สุด น้ำมันอะไรไม่รู้ หนังที่อะไรไม่รู้หนังมันเอามาแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้ มัน มันมี เออใช่ ก็ต้องงั้นฉันไม่รู้เรื่องเลยหนังมันยังไง อย่าพูดไงฉันจะดูหนังอยู่เนี่ยโอ้โหอย่าพูดมากเดี๋ยวคุณครูตีเลยได้ไหมพิเศษของกู โอ้คนเหม็นเลย เฮ้ยโอ้ย นายพี่ใจเฮ้ยนายเรียกกับนายฉันทำไมฮะฮ่าฮ่า มันข้าเป็นตัวใหม่แล้วว่าไง แกเป็นตัวเก่า ฮะไม่ยอมหรอกนะฉันเป็นตัวใหม่ ใช่ ดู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  ใช่พวกเราสวยกว่าพวกเธออีกสมองตื้อเอ้ย จะจะบอกเรา เฮ้ยหยุดก่อน แล้วพวกเธอเป็นใครกันแน่มาแย่งงาน ไอ้นั่นนั่นอยากไปพูดมากเลยไหมเฮ้ยเจ๊เป็นใครเนี่ยโอ้มันมันตัวคนน่ารักเลย มันก็น่ารักแบบแบบ หวัดดี โอ้มาไงเจ้าเด็กน้อยโอ้ยอย่าพูดมากเลย อืมมันก็ โอ้คุณครูก็ไม่รู้อยู่ที่นี่ยังไงใช่ช่วยกันได้ทุกคนว้า อุปมูกุสอมูกุสว้ายจะพูดกูมันออกไปเลยอ่าฮ่าจะพูดมากเลยเจ้าหุ่นยนต์ เจ้าป้าอะไรอะไรไหม วันดีโอ้ เออไปบบบบบ ติ้ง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  ติ้ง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 เปิด มันที่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอมูกุส เดม เดี๋ยวมันมาอะไรก็เยอะกว่านั้นนั่นเดี๋ยวมันงานก็เต็มแล้ว อะไรนะ ว้าโฆษณา อ่า อ้าวมันก็ สิดิอ๋อมันอยู่นั่นนี่ โอ้ยไม่มีโอ้ฉันไม่ไปหรอกจะเหนื่อยละ ตุกปากฉันก็ไปดูตรงนี้มันคืออะไรโอ้ยฉันเกิดก่อนแล้วนะ ว้าว โอ้โอ้โอ้ เจ้า ว้าวอ้า โอ้มัน น่ารักจังเลย อ้า มันคือโอ้ฉันมันคืออะไร ว้าว กันกระโดดกดกันด้วย เดี๋ยวฉันทำเองอุ้ยมือลึกจัง เออมันก็ช่วยไหม ตายสิเพื่อนของเรา เออมันมีที่เด่นด้วยด้วย เออมันขยับได้ไม่ใช่ใช่ เอออันนี้ที่ที่ไหนฮะ บอกมามันคือ poppy Playtime เออคือคือนะ ว้าวใช่ก็ได้ของเล่น อยากได้ของเล่นนะโอ้ยอย่าไปอยู่กับฉันนะใครก็จะอยากได้ ไม่ต้องห่วงไม่เอาของเล่นนั้นหรอก ฉันให้เลย <laughs> โอ้ยนวนาจักการแล้วพวกแข็งนั่นนะ โอ้มันน่ารักจริงเลยเพื่อนใหม่น่ามาอยู่กับฉันด้วยจะฆ่านะ <laughs> โอ้พูดน่ารักจังเลย โอเคเปิดเซฟเปิดเทปเสร็จแล้วเอ๊ะมันเป็นอะไรเนี่ย ฉันมาดูกัน ถามจริงเฮ้ยเออจะพึ่งจากใจฉัน นี่ฉันมีเกมแพ็คด้วย โอ้มันเกมแพ็คมัน ตบหน้าเลยนะ <laughs> ได้สิ โอ้เล่นกับพวกนายก็สนุกดีเฮ้ยไปหาฟ็อกซี่ก่อนนี่ก็ก็ได้ เออเดี๋ยวฉันไปไปก่อนแล้วนะ ได้เลยเอาไม่เป็นไรหรอกนะ อืมตึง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  อ้าวใช่เลยสุดท้ายโอ้ฟ็อกซี่ อ้าวว่าไงชิก้า ใช่ไอ้ที่มันเป็นอะไรไหมอ่ะเป็นเป็นไม่ได้ นายไม่อยู่กับเพื่อนไหนฉันทำไมแล้วนายเป็นเพื่อนไหนด้วยเหรอนายไม่ยุ่งนะ โอ้โห ว้าวนายอยากต่อยกับฉันเหรอโย่ โอ้โห กลับบ้านกันเถอะ ไม่มีใครเล่นกับฉันเลยเหรอ ไป ว้า ไปจัดการเดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันตัวใหม่แล้วนั่นเหรอไอ้ย มาอยู่กับโรงงานเพื่อนฉัน ใช่ ออกไป แล้วนะออกไปก่อนฉันก็ นี่ เดี๋ยวพวกเรามาช่วยแล้วใช่นายต้องออกไปเลย ว้า นายออกไปแทน สาย <laughs> Fuck you แล้วต้องมีเพื่อนหมาใช่เหรอ ใช่ฉันก็คนของมันมีเบอร์โทรด้วยเหรอ ใช่มันเป็นตรงนั้นส่งไม่จะมีจะมีระบุฮัลโหล ใครก็ได้จัดการ ว้ายโอ้โหมันแค่สนุกนิดหน่อยเอง อ้าวมันเสียงอะไรเฟรดดี้ มาดูกัน ว้าวตัวนี้ โอ้ยวิ่งหนีไปแล้วนี่เอาตัวนี้ไป ว้าว ว้าวเจ๊ เอออีกแล้ว จบแล้วทุกคนเย่โคตรเหนื่อยเลย